สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะครับผม
ตั้งใจทำงานอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ก็โลตัสกำลังจะปิดแล้วนะฮะ ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วนะฮะ ทุกร้านนะครับ ก็คลุมผ้าแล้วนะฮะ เออ ตอนนี้ผมก็รอกลับกับแฟนนะ วันนี้ก็มาช่วยแฟนนั่นแหละนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ผมเลิกเลิกหกโมงเย็นแล้วผมก็มาเลยนะครับผม ก็แฟนก็อยู่คนเดียวเนาะนะฮะ ยังไม่ได้กลับเลยนะครับ เพราะว่ามีหัวหน้ามาคุมเนาะนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ตรวจงานตรวจอะไรนะฮะ หัวหน้าก็ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ อ่า แต่อันนี้ก็ยังเปิดอยู่เนาะนะครับ นี่ ยังมีให้ช็อปอยู่นะฮะ ยังมีให้ช้อปปิ้งช็อปอะไรอยู่นะครับผม เออ ไม้นี่สุดยอดเลยนะครับ เราจะถ่ายตั้งฉากอะไรได้นะครับผม ก็เคลียร์งานเนาะนะฮะ กำลังจะเลิกงานนะครับ ก็ต้องเคลียร์อะไรอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยเนาะ ก็คิดยอดคิดอะไรนะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็จะได้กลับอย่างสบายใจนะครับผม อ่า ดูหน้าเคร่งเครียดนะนะครับ แต่ก็รอได้นะครับ ผมรอได้นะฮะ เพื่อคนที่รักนะฮะ แฟนอย่างเงี้ยนะฮะ ผมรอได้นะครับผม ตั้งแต่หิวข้าวก็ไม่เป็นไรนะครับ รอนะครับ พร้อมกันนั่นแหละฮะ กินพร้อมกันนะครับอ่ะ อุปกรณ์เนี่ยนะครับ เพียงแค่คลุมผ้าเฉยนะนะฮะ ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีรปภนะฮะ คอยรักษาประจำจุดอยู่นะครับผม โน่นโน่นโน่นนะฮะ เออ นะฮะ ก็จะมีแม่บ้านเนาะนะฮะ คอยถูพื้นนะฮะ เสียงถูพื้นแบบนี้นะครับผม นี่ เออ นี่ ผมว่ายังไม่กลับนะนะครับ ขอเฮียนเลย นะครับ อ่ะ กำลังเครียดกำลังเคร่งเครียดกับงานอยู่เนาะนะครับผม
รอนะฮะรอพร้อมกัน ผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไรดีนะฮะก็คิดเรื่องบัญชีอะไรต่างๆของเขาเนาะนะฮะส่วนเรื่องเก็บร้านนะครับเดี๋ยวผม เก็บร้านเก็บร้านก่อน เก็บร้านยังไง เอาผ้าคลุมก่อน
เอาป้ายเอาอย่าง เอามาไว้
อ่านะครับเดี๋ยวจะไปช่วยแฟนนะครับเก็บเก็บร้านนะครับจะจังไหนก็
หืม
เอาไปเขามา
แม่เอาเอาที่นี่เขามาจะตรงข้างใน
เอาไปเขามาบ่
นี่เอานี่เก็บนี่เก็บไว้ในร่องตามร่องตามร่อง
ใช่
เออเนี่ยตามร่องแค่นี้หลังเอาไว้ลูก
นะนะครับผม ก็จะเจ็บอุปกรณ์ช่วยนะฮะถอดปลั๊กถอดนะเลยบ่ ฮะ ถอดเลย
ยังไง
ถอดมาเลย
ว่าโตนี่เดี๋ยวจะมาไว้ทางนี้ ว่าไปแล้วนะเอาเอาเอาที่เขามาไว้ทางไหน
อ่ะ ต่อไป จดซะ ว่าอย่างที่บ่
เออเอาเขาไว้ทางไหนเราที่เอามา
อ่า ปิดหมดแล้วนะนะฮะ อ่า อะไรต่อ ป้ายนะมันเนาะ ครับ ผ้าคลุมวะ ครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะฮะคลุมผ้าคลุมอะไรเสร็จแล้วนะครับผมเหลือ นี่เลยนะฮะเคลียร์เงินเคลียร์อะไรอยู่ นี่ นะครับผมก็ยังทำงานอยู่เนาะตามปกติ ถึงจะเลิกงานนะแต่งาน YouTube ของผมก็ยังมีนะฮะผมต้อง ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ อ่ะ ปิดหมดแล้วนะนะฮะ โอเคนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องบ่าวภู ชาแนล ด้วยบ๊ายบายเจอกัน